สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งเลยนะ เพราะว่าติดงานนะ ยุ่งงานอยู่นะครับ อ่ะ และในวันนี้ก็ว่างแล้วนะฮะ ก็เลยมาทำคอนเทนต์ต่อได้นะ กับ StarCraft 2 นะ ซึ่งวันนี้นะเราอยู่กับคุณ Spartan Soul นะฮะ เล่นเป็น zerg สีแดงอยู่ฝั่งขวานะ ผู้เล่น Master League นะครับผม อ่า ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ คุณ เอซิซึมนะฮะ เอทิซึมนะฮะ เล่นเป็น Protoss สีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ อยู่ Master League เช่นกันนะ ใน map ที่มีชื่อว่า Whispers of Gold นะเสียงกระซิบแห่งทองคำนะ อ่า map ก็ประมาณนี้นะ ให้ดูกันคร่าวๆนะ โอ้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเปิด pylon นะ จุดนี้นะ proxy เลยนะฮะ อ่า proxy pylon อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ อยู่หน้า base สองเลยนะ แล้วก็ไม่แอบด้วยนะฮะ อย่างที่เห็นเห็นเลยนะฮะ อย่างนี้ฝั่งสีแดงเนี่ย โอ้โห ส่ง Overlord เข้ามา scout โอเค เห็นชัดเจนมากนะฮะ set waypoint ไว้อย่างนี้ด้วยนะ ยังไงก็เห็นนะฮะ โอ้โห ลง gateway โอเค อ่ะ เราอยู่ที่บ้านว่าไงครับ อยู่ที่บ้าน โอ้ forge นะฮะ โรงตีเหล็กนะฮะ เออ ถ้าเป็นภาษาแบบไซไฟ ถ้าเป็นยุคใหม่ๆนี่จะเรียกว่าอะไร โรงงานอาวุธนะฮะ น่าจะใช่แหละนะฮะ อ่ะ แล้วก็ยังไม่ลงแก๊สนะครับ โอเค ชัดเจนนะฮะ น่าจะเล่น Cannon Rush นะครับผม หรือไม่ก็เล่นเป็น Zealot นะฮะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ Pylon Photon Cannon โอเค ลงป้อมนะ จุดนี้นะ ตรงนี้เป็น Pylon นะฮะ อ่า ตรงนี้ gateway มาแล้ว เปิด Zealot ออกมา ยังไม่เปิดนะฮะ อ่า ตอนนี้ไม่ถึง สอง นาทีเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินตัดสินใจเล่น Cannon Rush แล้วนะฮะ ซึ่งก็ปกตินะฮะ เออ แต่ว่า Cannon Rush โอ้ย ลิ้นพันกันอีกแล้ว Cannon Rush นี่ต้องใช้ทรัพยากรแร่ค่อนข้างเยอะนะ และตอนนี้โอเค อ่า ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Assimilator หรือว่าบ่อแก๊สขึ้นมาหนึ่งบ่อนะ เก็บแก๊สไหม ยังไม่เก็บนะ โอ้ ลง Cybernetics Core ด้วยนะ โอเค ชัดเจนนะ ไม่ได้หวังพึ่ง เอ่อ Cannon Rush อย่างเดียวแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงลง เอ่อ Roach Warren นะ อืม แล้วก็กด Queen มาแต่ว่า Supply Block นะฮะ Queen ยังออกมาไม่ได้นะฮะ แล้วคุณสร้าง Overlord ไหมโอเค เพิ่งจะกดนะฮะ ตอนนี้เอาฝั่งสีแดง เอา Cancel Base สองนะฮะ มาลงตรงนี้แทนนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ตามมาด้วยนะฮะ โอ้โห ลง Pylon ไว้ด้วยนะ คือตามติดเลยนะฮะ ไม่ปล่อยนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Cannon Rush โอเค ฝั่งสีแดงนี่ผมว่าคงจะต้องเน้นไปที่ตัว Roach เยอะๆนะฮะ อืม แล้วตอนนี้ Queen ออกมาช้า Production ก็จะช้าตามไปด้วยนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห Overlord สร้างทับกันอย่างนี้เลยนะฮะ อ่า ประเด็นคือ Hatchery เนี่ยเราก็รู้กันดีนะ เพราะว่า เอ้ย เพราะว่าอะไรวะ อ่า เราก็รู้ โอ้ย ลิ้นพันกันขออภัยนะ เราก็รู้กันดีว่า Hatchery เนี่ยมัน spawn หนอนมาให้แค่ สาม ตัวนะ อย่างเต็มที่นะ ถ้าคุณอยากจะได้เยอะกว่านี้คุณต้องเอา Queen ไปฉีดหนอนเพิ่มเติมนะ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่า production มันจะช้านะ และจำนวนก็จะน้อยด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ Photon Cannon มาแล้วนะฮะ ณ จุดนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะ อ่า ยังไงครับ Overlord บินเข้ามา scout โดนยิงไปนะ จังหวะนี้ อ่ะ ส่วนตรงนี้ Shield Battery โอ้โห ลงมาเพื่อ support ตัว Photon Cannon สอง กระบอกนี้นะ แล้วก็มี Robotic Facility ด้วยนะ เล่นอาวุธหนักเลยนะ แล้วตรงนี้ อ่ะ เปิดเป็น Stalker ออกมาแล้วนะ ตัวแรกนะ ตรงนี้ยังไงครับ base นี้ก็ละลายหายไปแล้วเรียบร้อยนะ ไม่แน่ใจว่า cancel หรืออะไรนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ โอ้ Roach มาแล้วนะ จะแปลงร่างเป็น Ravager ด้วยนะฮะ โอเค น่าจะจับ Roach แปลงร่างเป็น Ravager หมดนั่นแหละนะฮะ เพราะ Ravager นี่เป็น unit ที่เอาไว้แหกแนวป้องกันนะ เนี่ย skill Corrosive Bile นะ ยิงก้อนพลาสมาขึ้นฟ้าแล้วก็หย่อนลงพื้นที่ที่กำหนดนะ อย่างนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ในระยะที่ไกลกว่าการยิงของป้อมได้นะ ตรงนี้ Stalker เข้ามาแล้วยังไงฮะ ฝั่งสีแดง โอเค Ravager แตกหนึ่งนะ โอ้ อ่า Robo ตรงนี้กำลังสร้าง Immortal นะฮะ Immortal ออกมาแล้วนะ เรียบร้อย อื้อหือ แตกหนึ่งนะฮะ ตัว Ravager โอ้โห ซากศพลอยไปอย่างไกลเลยนะ ระบบ Ragdoll นะ <laughs> และตรงนี้บึ้มไปอีกนะฮะ Roach โอ้โห แล้วชิ้นส่วนกระจุยกระจาย ตรงนี้ยังไงครับ Roach แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีแดงออกจากบ้านยากนะ ต้องใช้จำนวน unit เยอะกว่านี้นะ อ้าว แล้วตรงนี้ อ้าว ทำไมมันลอยฟ้า <laughs> มีทราบนะ แล้วตรงนี้ อ๋อ อันนี้เป็น เป็นตึกนะฮะ เป็นอาคารนะ แสดงว่าตรงนี้คือสู้กันอยู่บนดาดฟ้าอาคารนะครับผม อย่างดุเดือดนะ เอา Pylon แตก อ๋อ โอเค Pylon แตก อ่ะ สร้างใหม่ได้นะ อ่ะ Shield Battery ฟื้นคืนชีพแล้วนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ มี Zergling ไหลเข้ามาตายด้วยนะเมื่อกี้ เหลืออีกหนึ่งตัวนะ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงโอเค ต้องแคมป์นะ จุดนี้แล้วครับ cancel ไปนะ ไม่ได้นะ เอาตังค์คืนนะครับ เรียบร้อยครับผม ฝั่งสีแดง <laughs> กดยอมแพ้ไปแล้วนะ ภายในเวลา ห้านาที สิบสอง วินะครับ ผมกำลังจะพูดเลยนะว่าฝั่งสีแดงนี่ไม่น่าจะสู้ไหวนะ ควรจะกดยอมแพ้นะ แล้วเขาก็กดยอมแพ้ไปจริงๆนะ โอ้โห ฝั่งสีแดงมันคือมาแคมป์หน้าบ้านแบบหนาแน่นเลยนะ มีทั้ง gateway มีทั้ง Robo นะ ยากนะที่จะต่อก่อนด้วยนะ อ่ะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเอทิซึมฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ